บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ มานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ วันนี้เราพบกันประจำวันศุกร์ที่ห้าเดือนพฤษภาคมปีคศสองพันสิบเจ็ดนะครับในหัวข้อ พันธกิจความทรงจำ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สี่ถึงข้อสิบสี่นะครับ พระธรรมเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สี่ถึงข้อสิบสี่ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้แก่บรรดาผู้เป็นเชลยผู้ซึ่งเราได้เนรเทศเขาไปจากกรุงเยรูซาเล็มถึงบาบิโลนนั้นว่า จงสร้างเรือนและเข้าอยู่ในเรือนนั้น จงปลูกสวนและรับประทานผลไม้ที่ได้นั้น จงมีภรรยาและมีบุตรชายบุตรหญิง จงหาภรรยาให้บุตรชายของเจ้าทั้งหลาย และยกบุตรหญิงของเจ้า ให้แต่งงานเสียเพื่อนางจะได้มีบุตรชายและบุตรหญิงทวีมากขึ้นที่นั่น และไม่น้อยลง แต่จงส่งเสริมสวัสดิภาพของเมือง ซึ่งเราได้กวาดเจ้าให้ไปเป็นเชลยอยู่นั้น และจงอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อเมืองนั้น เพราะว่าเจ้าทั้งหลายจะพบสวัสดิภาพของเจ้าในสวัสดิภาพของเมืองนั้น เพราะพระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า อย่ายอมให้ผู้เผยพระวจนะของเจ้าทั้งหลาย หรือผู้ทำนายของเจ้าผู้อยู่ท่ามกลางหลอกลวงเจ้า และอย่าเชื่อความฝันซึ่งเขาทั้งหลายได้ฝันเห็น เพราะที่เขาเผยพระวจนะแก่เจ้าในนามของเรานั้นเป็นความเท็จ เราไม่ได้ใช้เขาไป พระเจ้าตรัสดังนี้แหละ เพราะพระเจ้าตรัสดังนี้ว่า เมื่อเจ็ดสิบปีแห่งบาบิโลนครบแล้ว เราจะเยี่ยมเยียนเจ้า และจะให้คำสัญญาของเราสำเร็จเพื่อเจ้า และจะนำเจ้ากลับมาสู่สถานที่นี้ พระเจ้าตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า แล้วเจ้าจะทูลขอต่อเรา และมาอธิษฐานต่อเรา และเราจะฟังเจ้า เจ้าจะแสวงหาเราและพบเรา เมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า พระเจ้าตรัสว่า เราจะให้เจ้าพบเรา และเราจะให้เจ้ากลับสู่สภาพดี และรวบรวมเจ้ามาจากบรรดาประชาชาติ และจากทุกที่ที่เราขับไล่เจ้าให้ไปอยู่นั้น พระเจ้าตรัสดังนี้แหละ และเราจะนำเจ้ากลับมายังที่ซึ่งเราเนรเทศเจ้าให้จากไปนั้น และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับ เป็นถ้อยคำเรื่องราวที่จะนำมาศึกษาใคร่ครวญสามัคคีธรรมร่วมกันนะครับ ผ่านทางรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้ในหัวข้อพันธกิจความทรงจำ คุณผู้ฟังครับ ประสบการณ์ความผิดหวังและการสูญเสียอาจทำให้เราโกรธ รู้สึกผิดหรือสับสนนะครับ แต่ไม่ว่าการตัดสินใจครั้งนั้นจะส่งผลให้ทางเลือกบางหนทางต้องปิดไปโดยสิ้นเชิง หรืออาจจะไม่ใช่ความผิดของเรา แต่สิ่งนั้นได้ส่งผลเลวร้ายต่อชีวิตเราไปแล้ว ดังเช่นที่ออสวอลด์ แชมเบอร์สเรียกว่าความโศกเศร้าร้าวลึกของสิ่งที่ไม่น่าเลย นะครับ เราอาจจะพยายามเก็บกดความทรงจำที่เจ็บปวด แต่ก็พบว่าที่จริงเราทำไม่ได้ คุณผู้ฟังครับ แชมเบอร์สเตือนให้เราไม่ลืมว่าพระเจ้ายังคงมีส่วนในชีวิตของเรา ท่านกล่าวว่าอย่ากลัวเมื่อพระเจ้าทรงนำอดีตกลับคืนมา จงปล่อยให้ความทรงจำทำหน้าที่ของมัน หน้าที่เหมือนผู้รับใช้ของพระเจ้าเพื่อการตักเตือน ว่ากล่าวและทำให้โศกเศร้า แต่พระเจ้าจะทรงเปลี่ยนสิ่งที่ไม่น่าเลยให้กลายเป็นดินดี ที่เราจะสามารถเติบโตต่อไปได้ในอนาคต คุณผู้ฟังครับ ในสมัยพระคัมภีร์เดิมนะครับ เมื่อพระเจ้าทำให้คนอิสราเอลไปเป็นเชลยในบาบิโลน ทรงบอกให้พวกเขารับใช้พระองค์ในดินแดนของคนต่างชาติ แล้วก็เติบโตในความเชื่อจนกว่าพระองค์จะนำพวกเขากลับบ้านนะครับ ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบเอ็ด ได้กล่าวว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าทรงเตือนไม่ให้เราเพิกเฉย หรือยึดติดอยู่กับอดีตนะครับ แต่ให้เราจดจ่อที่พระองค์แล้วก็มองไปข้างหน้านะครับ การอภัยของพระเจ้าสามารถเปลี่ยนความทรงจำอันโศกเศร้า เป็นความมั่นใจในความรักของพระองค์ได้ พระบิดาขอบพระคุณสำหรับแผนการที่มีต่อเรา และสำหรับอนาคตที่รอเราอยู่ในความรักของพระองค์ ภารกิจมานาประจำวันร่วมกับคริสตจักรรุ่งอรุณสระบุรีขอเชิญเพื่อนพี่น้องสมาชิกทุกท่านเข้าร่วมงานมานาสัญจรจังหวัดสระบุรี บรรยากาศภายในงานพบกับเหล่าทีมงานมาสร้างสีสันกับกิจกรรมดีๆและสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆมากมายของทางภารกิจมานาประจำวันนอกจากนั้นจะได้พบกับผู้อำนวยการภารกิจมานาประจำวันประเทศไทยอาจารย์นิติเชษฐ์สดุดีวงศ์เตรียมพระพรมาแบ่งปันผ่านพระวจนะและถ้อยคำแห่งการหนุนใจ งานมานาสัญจรจัดที่คริสตจักรรุ่งอรุณสระบุรีจังหวัดสระบุรีวันเสาร์ที่สามเดือนมิถุนายนคริสตศักราชสองพันสิบเจ็ดนี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา สนใจเข้าร่วมงานสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด ย้ำ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด แล้วพบกันนะครับงานมานาสัญจรที่คริสตจักรรุ่งอรุณสระบุรีจังหวัดสระบุรี คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติม นะครับก็สามารถแจ้งมาอย่างทีมงานของเราได้นะครับผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรยาหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปนะครับข้อคิดสำหรับวันนี้ได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าสามารถใช้ความผิดหวัง เพื่อเลี้ยงดูความเชื่อของเราในพระองค์ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมทีมงานล่ำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ถ้าลูกจะต้องเจอ บทเรียนที่ยังไม่เข้าใจ พระองค์ทรงรู้ดีว่าแค่ไหนที่ลูกทนไหว แม้ลูกต้องเผชิญ กับความยากเย็นสักเท่าไรถ้าพระองค์เห็นสมควร ลูกก็อยากจะเข้าใจ เพราะลูกนั้นรู้ว่าพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีเท่าไร จึงมีแค่เพียงสิ่งเดียวที่ลูกนั้นอยากจะขอลูกขอพระองค์ประทาน ความเชื่อให้เต็มดวงใจ และขอให้ลูกนั้นอดทนได้ไม่ว่าจะพบอะไร ลูกขอพระองค์ประทาน จิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ให้สมกับที่ลูกได้เป็นผู้รับใช้ ถ้าลูกจะต้องทน กับความสับสนและทุกข์ใจ พระองค์ทรงรู้ดีว่าแค่ไหนที่ลูกรับไว้ แม้ลูกต้องเผชิญ กับความปวดร้าวสักเท่าไรถ้าพระองค์เห็นสมควร ลูกก็อยากจะเข้าใจ เพราะลูกนั้นรู้ว่าพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีเท่าไร จึงมีแค่เพียงสิ่งเดียว ที่ลูกนั้นอยากจะขอลูกขอพระองค์ประทานความเชื่อให้เต็มดวงใจ และขอให้ลูกนั้นอดทนได้ไม่ว่าจะพบอะไร ลูกขอพระองค์ประทานจิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ให้สมกับที่ลูกได้เป็นผู้รับใช้ เพราะลูกนั้นรู้ว่าพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีเท่าไร จึงมีแค่เพียงสิ่งเดียว ที่ลูกนั้นอยากจะขอ ลูกขอพระองค์ประทานความเชื่อให้เต็มดวงใจ และขอให้ลูกนั้นอดทนได้ไม่ว่าจะพบอะไร ลูกขอพระองค์ประทาน จิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ให้สมกับที่ลูกได้เป็นผู้รับใช้ ลูกขอพระองค์ประทาน จิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ให้สมกับที่ลูกได้เป็นผู้รับใช้